สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เรามาทำสิงปืนสั้นครับ <laughs> ไม่ใช่ จริงๆ สิงปืนยาวลำกล้องสั้นนะครับผม ในเมื่อเราเพิ่งได้เจ้า Ruger
Scout Rifle
Scout Rifle มานะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เลยหาคู่เทียบนะครับ คว้าใกล้ๆครับ ก็จะเป็นเจ้า Sig Cross นะครับผม
ครับ
ก็เป็น Caliber
ด้วยที่ลำกล้องมัน
ก็ความยาวลำกล้องใกล้เคียงกันมาก
ความยาวใกล้เคียงกันสิบหกนิ้วนิดๆอะไรเงี้ย
อ่าตัวนี้สิบหก นิ้ว ตัวนี้ สิบหกจุดห้า นิ้วนะครับผมนะครับ
ครับ อืม
ก็ส่วนอันนี้ก็คือติดกล้องเป็น Scout
เป็น Scout Rifle
Rifle นะครับผมนะครับ
ครับ
ส่วนอันนี้เราเอากล้องเป็น Element Optic เป็น Immersive นะครับ เป็นห้าคูณสามสิบ นะครับผม เอามาติดนะครับ ก็มาทดสอบกล้องด้วยไปเลยนะครับผมครับ
ครับ ก็ด้วยน้ำหนักตัว
ใช่น้ำหนักตัว
ครับ Scout Rifle เอ่อติดกล้องแล้วครับผม ตัวนี้ชั่งแล้วได้ สามจุดสี่ห้า กิโลครับผมครับ
ครับ ในขณะที่เจ้า Sig Cross เนี่ยครับ จริงๆ ตามสเปคเนี่ยถ้าไม่มีกล้องเนี่ยเห็นบอกว่าเบาหวิวนะครับ เบากว่าต่ำกว่า สาม โล แต่พอติดกล้องไปตอนนี้น้ำหนักคือ สามจุดเจ็ดสาม กิโลกรัมนะครับผม ก็แต่ไม่รู้ดิผมยังไงไม่รู้ดูรูปทรงถือนี่มันดูเหมือนมันเบากว่า
ใช่
แต่นี้เราเอาเครื่องชั่งชั่งเลยนะครับ ก็มันคงเที่ยงตรงแน่นอนนะครับผม ก็ทั้งคู่ก็เป็นระบบ เป็นปืนยาวลูกเลื่อนทั้งคู่นะครับ
เป็น
เกลียวลำกล้องก็คือหนึ่งต่อสิบนิ้วเท่ากันนะครับ ก็วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็คือมีอยู่กันสี่คนก็อาจจะผลัดกันทดสอบนะลองยิงดูนะครับ
ครับ
เก็บกลุ่มกระสุนนะครับ แล้วก็ลองบอก feeling ว่าเป็นไง
อืม อาจจะดู
นะครับ
feeling การยิงของปืนแต่ละรุ่นครับ
อ่า
นิดหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกงี้จริงๆ เจ้า Scout Rifle ซึ่งครูพระรามก็รีวิวไปแล้วครับ มันเป็นปืนต้องผมเป็นแนวคิดของผู้พันเจฟคูเปอร์นะครับ
เจฟคูเปอร์
ก็ผมเรียกแอบเรียกว่าปืนโลกแตกคือปืนที่จริงๆ ผู้พันเจฟคูเปอร์ดีไซน์ออกมาก็คือเป็นปืนยาวซึ่งใช้ได้หลากหลาย ยิงป้องกันตัวล่าสัตว์ยามที่มันเกิดกระยุกขึ้นมานะครับ ก็ก็ออกแบบให้มี caliber เนี่ยก็เรียกหมัดหนักก็คือ สามศูนย์แปดอะหมัดหนัก สามารถจะหยุดยั้งไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายสัตว์ตัวใหญ่อะไรเงี้ยหรือหรือบุคคลได้นะครับ ก็ลำกล้องเนี่ยก็เขามีความยาวกำหนดเลยว่าต้องยาวไม่เกินเท่าไหร่นะครับผม
ใช่ ครับ
แล้วก็น้ำหนักไม่เกินเท่าไหร่ปืนไม่ใช่ปืนที่นั้นหนัก เพราะว่าเราต้องเน้นว่าถือแบกครับ ในขณะที่ Sig Cross เนี่ยก็ออกแบบมาเนี่ยก็คือเป็นสายแบบผมดู concept เขาคือเป็นอะไร Hunting ก็ได้ Tactical ก็ดีครับ จุดเด่นของ Sig Sig Cross ตัวเนี้ย
ทรงทรงจะคล้ายๆพวก เอ็ม โฟร์ นิดหน่อย
ใช่ใช่แล้วมันก็จุดเด่นคือมันพับพันท้ายได้ครับเวลาเราพับพันท้ายเก็บเนี่ยมันก็จะแอบสั้นกว่า
ครับ สั้นสั้นกว่า
นิดหนึ่งนะครับผมนะครับ
ใช่
แต่ว่าถ้าเอาความบึกบึนทนทานอ่ะผมว่ามุดต้องยามต้องหยิบมาตีกันเนี่ยผมว่าไอ้นี่อาจจะแข็งแรงกว่านะครับก็ไม่รู้นะครับตัวนี้จริงๆมันก็พันท้ายก็เป็นโลหะหมดนะครับแต่ด้วยการพับได้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้
ครับ
มันได้ข้อดีเรื่องขนาดที่มันเล็กลงเวลาเดินทาง แต่ว่าข้อเสียก็ความแข็งแรง
ครับ
อย่างอื่นอาจจะลดลงลดลงไปครับ ตัว Sig Cross เนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มี muzzle brake มานะครับ วันนี้เราไม่ได้ใส่ muzzle brake อะไรเพิ่มมา ก็
นะ
ยิงกันก็อาจจะสนุกสนุกไหลเล็กน้อยครับ
แต่ก็จริงๆแล้วตัวสเกลอ่ะตัวนี้มันก็ไม่
ส่วนอันนี้ ฮะ
มันมันก็เป็น
มันเป็น flash hider อ่าเป็น
ออกแบบเป็น flash hider
flash hider ไม่
ครับมันก็เพราะฉะนั้นอ่ะเออไม่ได้ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่
อ่าไม่ได้ช่วยเรื่องเรื่องแรงที่ส่งมาถึงไหล่เท่าไหร่ครับ
ครับ <laughs> ครับ
แล้วก็จริงๆ Scout Rifle เนี่ยออกแบบคือผมว่าอันหนึ่งที่หลายๆคนชอบคือ มันใช้ศูนย์เปิดได้ สมมุติว่าไม่ติดไม่ติดกล้องจริงๆเนี่ย
ไม่ติดกล้องครับ
ก็ ยิงศูนย์เปิดได้เลยนะครับ มีศูนย์ข้างหลังเป็น Ghost Ring ใช่ไหมฮะ
ครับ
ข้างหน้าก็เป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ไตมีด
ก็บางทีเรา ถ้าเราจะติดกล้องแล้วเราอยากใช้ศูนย์เปิดเราอาจจะ ติดเป็นขาปลดเร็วครับ
อ่าครับพอเร็วเอากล้องออกก็ได้ครับผม
โยกปลดเร็วเอาออกก็ใช้ศูนย์เปิดได้ครับ
ครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึง ถ้าคนที่ชอบ Scout Rifle เนี่ย แต่ไม่ชอบแนวของกล้องนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นดีไซน์ของผู้พันเจฟคูเปอร์นะครับ คือเราเอากล้องเนี่ยกล้องกล้อง Rifle Scope เนี่ยไปเยื้องไปข้างหน้าเยอะๆนะครับ เพื่อให้เวลาเรายิงเนี่ยเราลืมสองตาได้ครับการลืมสองตาก็ทำให้เราตรวจการ ความเคลื่อนไหวได้ตลอดได้กว้างขึ้นนะครับ
ได้กว้างขึ้น ใช่ครับ
แต่ว่าหลายๆท่านบางทีก็ไม่ชอบนะก็มันก็จะมี
ก็เราพูดถึงผู้พัน โดยส่วนใหญ่แล้วผู้พันเจฟคูเปอร์แกเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นทหารเป็นอืมเป็นทหารมาก่อน
อ่าใช่ครับ ครับ
ก็ แกไม่ได้อยากจะยิงข้างเดียวแกกลัวคนอื่นเขายิงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ถูกต้องครับ
แนวความคิดเขาก็เลยจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับก็แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
ท่านไหนที่ไม่ชอบเนี่ยจริงๆมันมีรางที่เขาขาย after market เสริมขึ้นมาเป็น
ก็จะมี ตัวนี้ตัวนี้จะมี ตัวนี้จะมีแหวนมาให้อยู่แล้วคู่หนึ่ง
ครับมีแหวนให้คู่หนึ่ง
เป็นแหวนท่อหนึ่งนิ้ว
อ๋อก็เราก็ถอดตัวนี้ออกใช่ไหมฮะ
ครับ แต่ต้องถอดตัวหลังออกนั่นเอง
ถอดตัวหลังออกแล้วก็ใส่แหวนท่อหนึ่งนิ้วไปนะครับ
ใช่ครับ
หรือบางค่ายก็จะมีคนทำรางเป็นรางเต็มเลยพี่ใส่มาแปะไปถึงตรงนี้เลยก็ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับส่วนเจ้าอ่า
ครับ อืม ครับ
Sig Cross เนี่ยไม่มีทางเลือกครับมันไม่มีศูนย์เปิดนะครับก็มันก็คือต้องติดกล้องอย่างเดียว
ติดกล้องอย่างเดียว
นะครับก็แล้วแต่อยากถ้ายิงแบบจะเน้นยิงใกล้ยิงกล้องจุดแดงก็ได้หรือว่าถ้าต้องการอย่างกล้องที่ยิงแนว Hunting เนี่ยจริงๆ Immersive เนี่ยตัว Element Optic Immersive เนี่ยก็เป็นกล้องที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งเลยนะครับผม ก็ นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันเป็นไง
เดี๋ยวมาลองยิงกันดูครับ
ครับผม
ก็
ครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอา Sig Cross มายิงแบบนั่งยิงปั้นเนี่ยนะครับ ผมแนะนำอย่างแรกเลย ใส่ muzzle brake ครับ ไม่งั้นมัน ต้องใช้ได้เลยครับ การดีดดิ้นนวดเนี่ยเอาเรื่องนะครับ ก็ยังไม่ได้ดูกลุ่มนะครับ วันนี้เอากล้อง Immersive จริงๆมันเป็นกล้องเน้นแนวสำหรับยิง Hunting นะครับ ซึ่ง มุมมองเนี่ยมันกว้างกว้างมากเลย อย่างมองอย่างเนี้ย ผมว่าผมเห็นเห็นไป จากเป้าที่เล็งเห็นเป้าถัดมา เกือบไปถึงอีกเป้าหนึ่งเลยครับ เกือบสามเป้าเลย ก็แล้วก็เลนส์ก็ใสมากเลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าอัตราใหญ่มันแค่ห้าเท่ามันก็คือมันก็เราไม่เห็นกลุ่มที่เรายิงเป็นไงนะครับ ก็ น้ำหนักไกลผมว่าก็ดีครับ อะไรก็ดีหมดครับ แต่ว่าเพียงเดียวเตะชะมัดต้องยิงแบบผมว่าถ้าประทับยืนยิงนั่งยิงไม่ได้มายิงใส่ขาซ้าย ผมว่าน่าจะอาการน่าจะลดกว่านี้เยอะครับ ก็เดี๋ยวลองดูความเห็นคนอื่นดูครับว่าเป็นไง
ไปทางขวาหน่อยนะฮะ
แต่ยังสูงจาก X ไปประมาณหนึ่งส่วนสามนิ้ว
ก็ หลังจากยิง Sig Cross แล้วฮะ
ต้องลงอีก
สะบัดถีบ เอาเรื่องเลยครับตัวนี้
ลงนิดนึง
<laughs> เบาเบาเบามากก็ถีบมากฮะ ก็ ตัวกล้อง ยิงระยะร้อยเมตร ก็ยัง ยังอยู่ใน ในกลุ่มนิ้วอยู่ฮะถ้าดูผ่านกล้องก็ยังเห็นคร่าวๆอยู่ ถือว่า
สองนัด
กล้องตัวนี้ก็ยังใช้ได้ฮะ
ยิงร้อย หมดพอดี
ยิงแบบ
ลูกติดปืนพอดี
ไม่ต้องปาณีตมาก
ที่เคยยิง
ใช้ได้ฮะเดี๋ยวลองไปเปรียบเทียบกับตัว
มันก็แบบรูเบียดกันเลยนะที่หน้า
Scout Rifle กันฮะ
ต้องเอาลูกออก
ว่าเป็นยังไง
ช่องเลยนะช่องละนิ้วตอนนี้ซ้ายสองนิ้ว นิ้วครึ่ง โอ้นี่ออกขวาเลยแวบ
อ๋อ ไปได้ไงวะ เดิม
ต่ำหนึ่งส่วนสี่นิ้ว
ครับจาก ที่ได้ลองยิง
ได้ครับ
ไอ้เจ้าปืนตัวนี้นะครับ Ruger Scout Rifle นะครับ
ยังมันนิ่งไป
feeling ของการยิง รู้สึกว่ามันจะถีบเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ส่วน ส่วนกล้องกล้องกล้องสองถึงเจ็ดที่ระยะพักตาแบบเนี้ยเวลาเราเล็งมันจะเล็งง่าย
ลองลองเอาสามไป
ยิงสบายครับ
ได้ครับ ครึ่งหนึ่งส่วนสี่วงกลมพอดีครับลูก
ไม่ไม่ต้องเอา
ปืนมันกระโจนดีมากเลย กระโจนแบบว่า
มันโดดนะ
โดดเป็นกบเลย
หัวเข่าอะไรประมาณนี้
Two thousand four hundred forty-one.
<laughs>
ทำไมครับพี่ กล้อง
ปืนมันดีดดิ้นมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูผลหน้าหน้าเป้ากันครับ
ก็คราวนี้มาดู กลุ่มหน้าเป้าของ Sig Cross นะครับ Sig Cross ติดด้วยกล้อง Optic Element นะครับผม Immersive นะครับ ห้าคูณสามสิบ จริงๆเนี่ยเป็นกล้องที่ยิงแล้วไม่เครียดเลยครับ เพราะมันแทบไม่เห็นเลยกล้องมันอัตราขยาย ห้า เท่าเอง ก็ยิง ด้วยลูกไทอาร์ม หนึ่งร้อยหกสิบแปด เกรนนะครับ สามนัดก็ กลุ่มก็ พอไปวัดไปวาได้ครับ ก็เล็กกว่า หนึ่ง นิ้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคสอบผ่านเลยไม่เสียชื่อนะครับผมก็ฝั่งฝั่ง Sig Cross ครับความเอาเอาในแง่ความแม่นนะครับ ยิงแบบพาดขาทรายลองยิงดูเนี่ยก็ถือว่าปืนเนี่ยมีความแม่นยำพอสมควรครับ
ครับผม ก็ อันนี้จะเป็นกลุ่มของ Sig Cross นะฮะ ตัวนี้ สามศูนย์แปด Sig Cross ก็กลุ่มก็ถือว่า โอเคฮะ กับกำลังขยายกล้องแค่ ห้า เท่าในระยะ ร้อย เมตร ก็แทบจะ ไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ก็ยังอยู่ในประมาณ หนึ่ง นิ้วพอดี ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วถัดมาเป็นของ ปืน Ruger Scout ของพี่แซมนะฮะ ถือว่า กลุ่มนี้แบบร้อย ร้อย ร้อยรูกันนัดหนึ่งเลยฮะ แล้วอีกนัดหนึ่งก็กอดอยู่ข้างๆกัน คืออยู่ในซับ เอ็ม โอ เอ ก็ ถือว่ากินกันไม่ลงจริงๆเลยสองตัวนี้ <laughs> ครับ แต่ว่าเท่าที่ยิงมานะฮะ Sig Cross จะ ถีบกว่านิดนึง
ครับเรามาดูกลุ่มของ Ruger Scout กันนะครับ ก็หลังจากที่ลองตั้งกล้องเปะปะเปะปะไปแล้ว กลุ่มสุดท้าย กลุ่มจะอยู่ก็เนี่ยครับ กลุ่มสุดท้ายอยู่ประมาณนี้ครับสามนัดครับ ก็ ด้วย ด้วยที่ว่าเป็นปืนใหม่แล้วก็ไกจะแข็งนิดนึง ทำกลุ่มได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นน่าพอใจครับผมครับ ครับ เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวเราไปสรุปกันทีว่า Ruger Scout เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็เราก็ทำการ
มาสรุป
สรุปนะครับว่า
ครับมาสรุปดูว่าอาการเอ่อสองตัวเนี้ยที่เรามาเปรียบมวยกันอะ
ครับ
ตัวไหนมันมี จุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้าง
ครับ
ครับ ก็
เอาจากครูก่อนเลยครับ
อย่าง ตัว Scout Rifle เนี่ย เป็น เป็นปืนที่จริงๆแล้วถ้าดูผลดูจากผลการยิงอ่ะผมว่ามัน มันก็ถือว่า ถือว่าโอเคมากๆเลยครับ ถือว่าโอเคมากๆเลยใช้กล้อง Scout
ครับ
แล้วก็กำลังขยายแค่
ห้าเท่าตั้งห้าเท่าใช่
ประมาณห้าเท่าเท่านั้นเอง ครับแต่ผลการยิงก็ ไม่แพ้ไม่แพ้พวกปืนลำกล้อง ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ กล้องมันขยายก็เยอะกว่านี้ด้วย
ใช่
ครับ ก็จะมีจุดตินิดหน่อย จุดตินิดหน่อยของมันก็คือ เอ่อ สำหรับตัวนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าปืนใหม่ มันก็เลย เอ่อกลไกมันอาจจะไม่เรียบลื่นเท่าที่ควรครับ แล้วก็น้ำหนักไกก็จะมากกว่ามากไปสักนิดนึงครับ ก็อย่างอื่นเนี่ยก็ถือว่า โอเคค่อนข้างลงตัวแล้วก็ ผมว่ามันก็สมกับราคาของเขาอยู่ครับ ก็ เรียกว่าถ้าซื้อสเกลนี่ก็ไม่ผิดหวังครับ ครับ
ครับ ส่วนเจ้า Sig Cross เนี่ยครับ เอ่อ ก็ถ้าเอาดูเราเราเราใส่ขาทรายนะครับ แล้วก็ยิงเก็บผลขุนกระสุนนะครับ ผมว่าก็ไม่ไม่แพ้นะครับ สูสีเลยจริงๆ
ใช
แล้วก็ถือว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นปืนที่ให้ความแม่นยำสูงเลยนะครับผม
่ ใช่ต่าง ต่างคนต่างตอบโจทย์ของตัวเอง
ใช่ครับ
ครับอย่างคนชอบแบบสไตล์แบบ
อ่ามันเป็นอ่าเป็นคลาสสิกเนี่ยพันท้ายแบบดูเป็นไม้ทรงรูป
modern คลาสสิกใช่ไหม คลาสสิกเนี่ยครับ ใช่ครับ ก็เป็นพันท้ายไม้เป็นทรงไรเฟิล
อ่า
ปกติธรรมดาอะไรเงี้ยครับกับเอ่อคนชอบ
ครับ
ทรงใหม่ๆนิดหน่อย
อ่าเป็นแบบว่าปืนสไตล์เอ
เป็นสไตล์ เออาร์
อาร์
เอ อาร์สไตล์
นะ ก็คือถ้าอยากได้อย่างปืนที่มีขนาดเล็กเลยนะครับ เราเรียกว่าใส่เหมือนใส่เป้เดินทางได้เนี่ย จริงๆผมว่า Cross เนี่ยก็ตอบโจทย์เพราะมันพับพันท้ายไปเนี่ยความยาวเนี่ยถ้าเทียบกับ Scout เนี่ย
ความยาวก็แบบ
มันก็จะ
ก็หายไปหายไปฟุตหนึ่งเลย
สั้นลงมาอยู่ อ่าฟุตหนึ่งเลยครับความยาวพันท้าย
หายไปฟุตหนึ่งเลยครับ ครับ
แต่ว่าที่ลองยิงเนี่ย ผมพบว่าไม่รู้นะความรู้สึกส่วนตัวผมว่า Cross นะถีบกว่า อาจจะเป็นเพราะรูปทรงของพันท้ายเนี่ยที่มันพอมันเป็นพันท้ายที่มี
อืม
ทรงที่มันโปร่งเนี่ยมันให้ตัวเนี่ยมันมีความผมรู้สึกผมรู้สึกว่าแรงถีบมันเยอะกว่าเทียบกับ Scout นะครับ
คอร์สนี้ผมว่า เออ จริงๆปืนเรา ทั้งสองกระบอกไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยครับเป็นปืนเดิมๆโรงงานเพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ อ่ะ
Sig Cross อาจจะมายิง อยู่หลายครั้งบ้างแล้วครับแต่
ยิง หลายหลายครั้งใช่ไกล
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ปรับน้ำหนักไก
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ปรับน้ำหนักไกลไม่ได้แต่งไกลอะไรเลยครับผมฮะ
ครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ผมชม Sig Cross ตรงที่ ระบบลูกเลื่อนเนี่ยมันค่อนข้างเรียบลื่นมาก
ใช่
แล้วเวลาปิดเนี่ย
อืม
ปิดเนี่ยมันจะไม่ไม่แข็งแข็งเหมือน เหมือนพวก Ruger Ruger เนี่ยเวลาปิดนี่มัน
ต้องต้อง
ต้องออกแรงมากแต่ Sig Cross นี่ไม่ต้องปิดได้เบาๆลื่นๆเลย
ครับ
เหมือน ball bearing เลยแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ
ครับ
เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆเวลาปิดลูกเลื่อนเนี่ยมันจะปิดได้นุ่มนวล
ครับ
ครับก็จะทำให้เวลายิงมันก็จะ เรียบลื่น
ใช่
เป็น smooth ดีครับครับ
ครับแต่ก็มันก็แลกมาข้อเสียคือมันบังคับให้ติดกล้องครับไม่มีกล้องเนี่ยอย่างเนี้ยยิงเปล่าๆก็ไม่ได้อย่าง
ครับ
Scout มันก็จะมีกล้องมาให้เสร็จสรรพนะครับ ก็ อย่างอื่นผมว่า
มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เต็ม ค่าตัว
อ๋อใช่ค่าตัวอันนี้ค่าตัวก็ต้องแล้วแต่ว่า
<laughs> ใช่
ได้จากที่ไหนแต่ดูทรงแล้ว
ใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอะไรอ่ะ แต่ว่าเหมือน Sig Cross อ่ะค่าตัวมันสูงกว่าสูงกว่าตัว
ใช่ใช่
Scout อยู่พอควรอยู่
ถ้าถ้าถ้าเทียบราคาอย่างเอาราคา base ในอเมริกาแล้วกันนะครับผมที่ขายอะ Sig Cross ราคาก็จะสูงกว่าตัว Ruger Scout อยู่นะครับ
อืม ครับ
Ruger เขาขึ้นชื่อแล้วครับว่าเป็นปืนแบบ
ครับ
ปืนคุณภาพดีราคาไม่แพงนะครับแต่ Sig เขาก็ถือว่าเอาแบบเยี่ยมมาจากโรงงานนะครับ
ใช่ครับ
ก็ ต้องแลกกันครับ
ใช่ ทีเนี้ยโดยหลักๆแล้วน่าจะเป็นถ้าสองตัวเนี้ยถ้าจะให้เลือกเนี่ยก็คง
ครับ
หลักๆแล้วอ่ะก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะเลือกรูปทรงไหนก่อนเป็นอันดับแรก
ใช่ ใช่ ครับ
ครับ
ถ้า
เราชอบรูปทรงแบบนี้เราก็ซื้อ
อ่าถ้าเกิดว่าคนชอบแบบว่าคลาสสิกดั้งเดิมเลยนะครับมี
ซื้ออันนี้ได้ ใช่ ครับ
flash hider มีศูนย์เปิดเนี่ยดูหน้าตาเป็นปืนผมว่าไปกับ
ใช่ ครับ
Scout เลยครับแต่ถ้าคนชอบแบบ
อืมหรือชอบ modern
modern นะครับทรงแบบดู
ครับ เป็นทรงแบบ เอ อาร์
อ่าทรงแบบเป็น เอ อาร์ นะครับจริงๆแพลตฟอร์มการเข้าเซตนี่เป็น
ครับ
เอ อาร์ หมดเลย magazine เนี่ยนะครับแล้วก็
ใช่
อ่าพับได้นะครับพับเล็กจิ๋วเลยก็มากับ Cross ครับ
แล้วก็สรุปว่า ไม่ว่าซื้อตัวไหนก็ไม่ผิดหวังทั้งคู่
ครับผมครับถ้าดูจากกลุ่มกระสุนแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับส่วนเรื่อง
ใช่ครับ ครับ
เราจะยิงได้เวลาจะประทับยิงนั่งยิงยืนยิงเนี่ยก็ต้องฝึกฝนเอานะครับผม
ครับ
แล้วก็อันสุดท้ายก็คือผมว่าถ้าจะเป็นไปกับ Scout นะครับแล้วอยากจะติดกล้อง Scout ผมอยากเสนอให้ลองฝึกนิดหนึ่งใช่
ใช่ครับเหมือนเหมือนเรายิงปืนสั้นกล้องจุดแดง ก็ยังต้องฝึกเหมือนกันเพราะว่าไม่นั้นเนี่ยมัน มันก็จะไม่ได้ไม่ได้ตามผลที่ที่เขาออกแบบมาครับ
ครับ พอ กล้องเนี่ยมันมาติดด้านหน้าเนี่ยระยะพักตายาวนะครับ เนื่องจากเราเขาอยากให้เราลืมตาได้ทั้งสองข้างแต่ผมจะมีปัญหาว่าพอลืมตาสองข้างเนี่ยภาพบนกล้องเนี่ยผมจะหลีลงไปนะก็มันก็อาจจะเป็นการที่ต้องฝึกขึ้นมานะครับผม
ครับ
แต่นั่นแหละครับก็ชอบตัวไหนไปกับตัวนั้นเลยครับ
ได้ ยินดีนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนใครเลือกไม่ได้ก็ซื้อทั้งคู่เลย